ช่วงนี้บอกเลยว่ามารผจญวงหมอลำเสียงวิหคก็คือหลายแฮงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ตั้งแต่ปลายปี หกหก จนตอนนี้นะคะ มารผจญหรือว่ากระแสดราม่าต่างๆนานานะคะ ที่เกิดขึ้นกับคณะหมอลำเสียงวิหคเกิดขึ้นกับบอสนกพงศกรก็คือหลายมากๆค่ะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะคะกับพึ่งโพสต์ เมื่อกี้นะคะ สาวเนยได้โพสต์ถึงที่ว่า อ่ามีคนมาอ่าเม่นว่าบอสนกพงศกร เออ ในเรื่องไปล่ามหอดพ่อหอดแม่เขาที่เขามาตีกัน เออ แล้วกะบัดเนี่ยมาบอกถึงอีกอันนึง มิจฉาชีพในรูปแบบของแฟนคลับพนะเพิ่นมาจังซี่ ก่อนที่เขาเรื่องนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นางอัดงานอยู่นอกบ้านค่ะ อาจจะมีเสียงรถเสียงนกเสียงแมวเสียงหมาแหน่จักหน่อย <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางบอสนกพงศกรก็ได้โพสต์ลงทาง Facebook ส่วนโตคือกันค่ะ โพสต์บอกว่า มิจฉาชีพในรูปแบบของแฟนคลับ ปั้นน้ำเป็นตัว ไม่รู้จักไม่ได้สนิท จะมาพ่อเมาอะไรหนู ฉันไม่ได้เอ่อฉันไม่เคยกินเหล้าเพิ่นว่าจังซี่ แชทนี้นะคะ เป็นแชทที่เพิ่นเอามาโพสต์นะจะเป็นแชทที่ว่า มีคนเอาไปแอบอ้าง อ่าเอาบอสนกไปแอบแอบอ้างนะคะ แล้วก็มีคนแคปมาให้เบิ่ง ทาง Facebook ท่านนี้นะคะ เพิ่นได้แคปมาเป็นคนน่ะทักมาประมาณว่า ลาขอโทษแทนพ่อหลายๆเด้อจ้า พอจำเป็นต้องแก้สถานการณ์ก่อนสิพาคนงานสิพากันออก คนงานมาฟ้องพ่อว่า เอฟ ซี พ่อไปด่าเขา โอ้ ถ้าพ่อบ่จัดการ ให้มันแล้วสิพากันออก พ่อเครียดหลายบ่รู้สิเฮ็ดแบบใดต้องเอาคนงานไว้ก่อนพอรับงานไว้แล้วมันเสียอ่างานมันสิเสียหนูกราบขอโทษแม่ๆทุกบ้านแทนพ่อหลายๆเด้อจ้า แม่บุภามาหลาสิเอามาไล่มากราบแม่บุภาถือว่าเป็นตัวแทนของแม่ๆให้ลากราบขอโทษได้บ่จ้าลารักแม่ๆเด้อจ้า พ่อหลาเมาอย่าถือสาเด้อลาขอโทษแทนพ่อได้บ่จ้า บ่นกเพิ่นสิเมาอีหยังแต่เหล้าเพิ่นก็บ่กิน ค่ะมาที่นี่ ทางอันอันนี้ก็มาตอบได้ไหมตอบกลับแบบอันบางคนก็ว่าตอบกลับแบบบ่มีสติบางคนก็ว่าตอบกลับแบบอาจจะบ่ฮู้ว่าเป็นเพจปลอมเฟซปลอมหรือว่าเป็นบุคคลแอบอ้างมิจฉาชีพนะคะเพิ่นก็เลยมาตอบว่า น้องเมย์แม่บ่ใส่ใจดอกจ้าหนูเป็นเด็กดีน่ารัก แล้วก็ลูกแม่ขอให้หนูเจริญยิ่งๆขึ้นไปตัวแม่กับพ่อของหนูมีปัญหากันบ่อยไป แม่แค่อ่าอยากเศร้าสักพักกับการพูดถึงพ่อของหนูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้องอันนี้เราก็บ่ทราบคือกันว่ามันเกิดเรื่องอิหยังขึ้นแต่ว่า จากอันแชทที่ทางบอสนกพงศกรได้เอามาแคปลงนะคะก็ได้เห็นว่า มารผจญเยอะจริงๆ แล้วเอาไปแอบอ้างทั้งที่ไม่รู้จักกันบ่แบบบ่สนมสนิทกันจนบอสนกพงศกรต้องเอามาโพสต์ว่าแบบ แอบอ้างว่าเจ้าน่ะเป็น เอฟ ซี เออ เป็นผู้ติดตามเป็น เอฟ ซี แต่มาในรูปแบบของมิจฉาชีพ หรือว่ามิจฉาชีพมาในรูปแบบของ เอฟ ซี นะคะ ก็คือ สวมโตสวมรอยเข้ามาอยู่ในบ้านฮักมาอยู่ในกลุ่มมาอยู่ในแวดวงของคณะหมอลำเสียงวิหคว่าสิเป็นบ้านฮักของไผก็ตามในหมอลำเสียงวิหคแล้วก็มาแอบอ้างต่างๆนานาเกี่ยวกับบอสนกพงศกรเฮ็ดให้เกิดความเสียหายหรือว่าเฮ็ดให้หลายๆคนที่บ่ได้ติดตามอีหลีนะคะ เกิดความเข้าใจผิดค่ะพี่น้อง แล้วมันสิมีคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ส่วนมากก็บอกว่าแบบไปในทางเดียวกันมาช่วงนี้นะคะทางเสียงวิหคกำลังกระแสอยู่ที่ขาขึ้นค่ะ กระแสกำลังมางานกำลังหลายงานเต็มเดือนเต็มปี แล้วบัดที่นี่ มีมารผจญเพิ่นว่าจั่งซี้ เออ บางคนก็ว่าน้องมีมาแต่ไสอีก มีฮอดพ่อหล้าแม่หล้าบางคนก็บ่เข้าใจเนาะ แล้วเขาบอกว่านกพงศกรมีลูกคนเดียวก็คือน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ไม่มีลูกชื่อเมย์อะไรทั้งนั้นน่าจะเป็นอ่ามิจฉาชีพเพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็มีคอมเมนต์เดี๋ยวหาสาวเนยหาก่อนนะคะ นกพงศกรเสียงวิหคเก่งมากๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรนะคะ ก็สามารถผ่านพ้นไปได้อยู่แล้วให้กำลังใจหลายๆ หลายๆ คนก็มาให้กำลังใจนะคะ โอ้ยเนาะพงศกรลูกอบักลานะคะผ่านเรื่องราวแย่ๆไปได้เด้อลูก แม่เชื่อว่าบุญบารมีสิสร้างคงสิเฮ็ดให้ลูกนะคะ อยู่แบบไปยาวๆนะคะ กระแสอิหยังก็สิออกไปเรื่อยๆ บางคนเพิ่นก็สะออนหลายเนาะเพราะว่าช่วงนี้ดราม่าสองสามมื้อบ่หันสาวเนยเพิ่นเอามาเว้าซื่อมีหลายแรงเพิ่นไลฟ์สดไปไลฟ์สดมานะฮ้องไห้ก็มี ไม่ได้พูดเพราะว่ายากงานยากปีใหม่ก็เลยบ่ได้มีโอกาสมานั่งเว้าว่ามันเกิดอิหยังขึ้น แต่สามารถเข้าไปติดตามเบิ่งตามอ่าเฟซตามเพจได้หรือว่าตามช่องข่าวต่างๆที่เอามาลงนะคะ ยอมใจในคนที่พยายามให้คนมาซังพงศกร เออ พ่อมีลูกคนเดียวก็คือน้องอ๊ะอาย คนอิหยังสิมาแบบแอบอ้างเป็นลูกคนชื่อเมย์บ่รู้จัก มันลูกซุมใด เอฟ ซี ใดเขาจั่งแบบบ่รู้เรื่องขนาดนั้นนะคะ บางคนก็บอกว่าสงสาร สงสารทางบอสนกพงศกร เนี่ย คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเสียงวิหคกำลังดังอย่างต่อเนื่อง มารผจญเยอะไปหน่อยนะคะ สุดท้ายแล้วมันก็คือต้องแพ้บุญบารมีคือเก่าของพ่อจ๋าแล้วก็ลูกจ๋าไปกันเอง เสียงวิหคเป็นวงที่แข็งแรงพอรู้ว่ามารนะคะคอยกลั่นแกล้งทุกทาง นี่แหละค่ะพี่น้องหลายๆคนก็เว้าทำนองเดียวกันว่าช่วงนี้นะคะ เสียงวิหคมารผจญหลายอีหลี ผ่านปีหกหกมาได้ ปีหกหกก็ถือว่าเป็นปีที่หนักหนาพอสมควรนะคะ ในช่วงต้นปีแล้วก็มาปลายปีกระแสกำลังดี เพราะว่าได้น้องอาอายเข้ามา แล้วก็มามีกระแสดราม่าเยอะๆในช่วงต้นปีนี้ก็คือปีหกเจ็ดเนาะวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งวันที่สองมานี่นะคะ มีกระแสออกมาเยอะแยะมากมายก็ขอให้ทางบอสนกพงศกรนะคะผ่านพ้นไปให้แบบ ผ่านพ้นให้มันได้เออเพราะว่าก็ค่อยติดตามอยู่ค่อยเป็นกำลังใจว่าเกิดอีหยังขึ้นบ่ว่าสิเป็นกระแสส่วนมากสิเป็นมาจาก เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ที่บ่เป็น เอฟ ซี จริงๆ ก่อนหน้านั้นเห็นบอกว่าเป็นอ๋อ เอฟ ซี ที่บอกว่าฮักบอสนกพงศกรบอกว่าฮักน้องอาอายแต่ว่าไปโพสต์แซะโพสต์ว่าให้คนในวงอันนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่นับอืมบ่นับว่าฮักเสียงวิหคอีหลีสิมาแบ่งแยกแบ่งแบบฮักผู้นั้นบ่ฮักผู้นี้ฮักผู้นั้นมาเว้าให้ผู้นี้หรือว่ามาแซะผู้นี้แต่สุดท้ายก็เป็นลูกน้องในวงของวงหมอลำเสียงวิหคเป็นลูกน้องของนกอ่าขออภัยค่ะของบอสนกพงศกรอยู่แล้วจักข่อยสิฟ้าวไปไสได้เว้าก็ได้ บัดทีนี้ เพิ่นบอกว่า อ่า ใครที่รู้ตัวว่าเป็น เอฟ ซี เออเป็น เอฟ ซี ที่บอกว่าฮักข่อยแพงข่อยแต่ว่าไปเว้าแซะเว้าหยังลูกน้องในวงข่อยข่อยก็ขอออกมาปกป้องประมาณนี้นะคะ อ่า คือว่าแคปมาอยู่เนี่ยแต่ว่าก็หาบ่เห็นอยากเลื่อนเบิ่งในเฟซอยู่น่าจะเยอะเพิ่นก็ออกมาโพสต์ทำนองนี้แล้วก็มีคนให้กำลังใจเยอะแยะมากมายนี่แหละค่ะสุดท้ายก็ฝากถึง เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี อีหลีก็พอสิฮู้ๆกันอยู่ว่าถ้าคนที่เป็น เอฟ ซี จริงๆเนาะก็จะ ไม่ก้าวก่ายถึงใครในวงฮักก็คือฮักฮักทุกคนในวงฮักทุกคนในเสียงวิหคบ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นก็ ให้กำลังใจทุกคนแต่บางคนเป็น เอฟ ซี มาในรูปแบบนี้นะคะมิจฉาชีพมาในรูปแบบของ อ่า เป็นหนอนบ่อนไส้บอกเขาอื่นมาในรูปแบบของงานเป็นแบบฮักผู้นั้นฮักผู้นี้แต่กลับไปสร้างผู้นั้นสร้างผู้นี้บางคนแฝงตัวเข้ามาในบ้านฮักเพื่อที่จะเอาข้อมูลต่างๆนานาแต่เอาออกไปเผยแพร่ในหม้องอื่นในทางที่บ่ดีก็เฮ็ดให้เกิดความเสียหายกับวงเสียงวิหคคือกันค่ะก็ฝากไว้นำสุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้บอสนะคะอีกเช่นเคยค่ะขอให้ผ่านพ้นเรื่องแบบนี้ไปเร็วๆแล้วก็ขอให้ปีนี้นะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะฤดูกาลนี้แล้วก็ฤดูกาลหน้าเนาะควบคู่กันไปขอให้มีแต่แนวปังๆงานเข้ามารัวๆงานเต็มปีเต็มเดือนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากกับเพียงส่ำนี้ค่ะ